นี่คือสิ่งที่ควรทำเมื่อนายมีเงิน หนึ่ง ล้านบาท แต่ถ้ายังมีไม่ถึงก็ฟังไว้ก่อนนะ อันดับแรกอย่าเพิ่งบอกใคร เพราะถ้าคนอื่นรู้เดี๋ยวเขาจะมาขอตังค์ อันดับ สอง เก็บเงินสำรองฉุกเฉิน ซึ่งเราควรมีเป็นจำนวน หกถึงสิบสอง เดือนของค่าใช้จ่ายต่อเดือน และควรเก็บไว้ในรูปของเงินฝากธนาคาร เพราะมีสภาพคล่องสูงสุด เป็นเหมือนเกราะป้องกันเอาไว้ในเคสที่เราตกงาน อันดับที่ สาม อุดรูรั่วด้วยการลดหรือว่าปลดหนี้ดอกเบี้ยสูง แต่ถ้าเกิดหนี้ดอกไม่สูงเกินเราก็อาจจะเก็บหนี้ตัวนี้เอาไว้แล้วเอาเงินสดไปลงทุนอย่างอื่นก็ได้ผลตอบแทนมากกว่านะ อันดับที่ สี่ ประกันความเสี่ยง โดยเราสามารถโอนย้ายความเสี่ยงต่างๆในชีวิตเราเนี่ยไปให้บริษัทประกันเขาแบกแทนเราได้ เช่นประกันสะสมทรัพย์ คุณตายคุณก็ได้เงิน คุณไม่ตายคุณก็ยังได้เงิน อันดับที่ ห้า เงินเหลือเราค่อยแบ่งเงินไปลงทุนตามเป้าหมาย โดยดูจากระยะเวลาแล้วก็ความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้ ถ้าไล่ไปก็อย่างเช่นเงินฝาก เอฟ ซี ดี เงินฝากเงินตราต่างประเทศพันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้หุ้นธุรกิจอสังหาทองคำแต่ถ้าเพื่อนๆปวดหัวคิดไม่ออกจริงๆก็เริ่มจากลงทุนผ่านกองทุนรวมก่อนก็ได้ ตัวเนี้ยง่ายสุด แต่ไม่ว่าเพื่อนๆจะมี หนึ่ง ล้านหรือมีไม่ถึงเนี่ยก็สามารถฝากเงินไว้กับธนาคารกรุงศรีได้ ถ้าครบถึง หนึ่ง ล้านตามเงื่อนไขเมื่อไหร่ก็จะได้รับสถานะ KRUNGSRIPRIME และได้สิทธิพิเศษด้านการเงินและสิทธิพิเศษจากร้านค้ามากมาย ใครสนใจเข้าร่วมเป็นลูกค้าไปอ่านรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ KRUNGSRIPRIME